กล้องหน้ารถรุ่นใหม่นะ อันนี้เส้นทางจากบ้านเซือมอำเภออากาศ ไปอำเภอนาหว้าประมาณ ยี่สิบห้ากิโล บรรยากาศสองข้างทาง
ยี่สิบ
ฮะ
ว่ายี่สิบ
ยี่สิบหรือยี่สิบห้าบ่แน่ใจ โอ้ยี่สิบเขาเอาผิด
แถวเลืออยู่เนี่ย
นี่เด้องวดนี้ก็ได้
เอองอนในสองศูนย์
ยี่สิบกิโลนะ จากอำเภออากาศไปอำเภอนาหว้าอำเภออากาศนี่อยู่จังหวัด สกลนาหว้าอยู่ นครพนม
อย่าเบิ่งมันลายกลัวมันลายตามเบิ่งพุ่นโหลด
เอาถือ ถ่ายทั้งหนทาง ถ่ายบรรยากาศทั้งข้าง เอาบริสั่งกัน
มันมดพาปัน
บ่
อันนี้
งานคนบ่รีสอร์ทนี่
อันนี้มันเป็นแบบเขาซื้อข้าวเปลือก
โอ้
ที่แล้วกินอะไรมันรีสอร์ท เปิดกินอันนี้เย็นฮอตสมองว่ะ
เขาห้องว่าเสร็จยังเธอนี่ฮะ เขาเจ้าปิดหรอบ่แปลงร้านนี่
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเฮือนบ่
อืมเฮือนก็ได้ร้านก็ได้
เอาเขายังเปิดอยู่เนี่ย
เปิดแล้วบ่มีไผ ผู้สาวมาบ้านมัด อันนี้ก็เป็นโรงน้ำแข็งเขาเปิดใหม่ในนี้ละสองสามปีแล้วมั้ง คักอยู่
ซื้อน้ำแข็งอย่างขี้ไงแม่นบ่แม่น
ก็แม่นนะบ่
ใหญ่ไปใหญ่มาอย่างขี้ไงแม่น
บ่ตะกี้เขาอยู่ในพุ่นมันมันอันนั้นมันแคบคำออกมานอก
กบอย่างไรนี่ ซามซาบ่บ่แม่น
เส้นนี้เขาก็ไปวัดแหละวัดอีหยังก็เขาลืมมีวัดอยู่หั่นน่ะนะ
บัตรน้องทันนะ
เออวัดหนองท่านเส้นนี้
มันมีอย่างวัดน้องทัน
เออตัวบ่เคยไป
เป็นอะไร
เออเข้าไปแม่
เอาลองไปแวะเบิ่ง
มันอยู่ในพุ่น
ไว้สิเข้าไปนี่นะ
มันเป็นแบบกงไม้แบบ ตอนนั้นเขาเขาไปหลายปีแล้วไปสองสามปีแล้วมันเป็นแบบเขาสร้างใหม่นะ
วัดสิงห์ทูมาบวชนะ
เป็นแพร่บ่
สิงห์ทูมาบวชนะบ่
บ่รู้ บ้านน้องทันอยู่ฝั่งนี้เลย
ป้ายหินนะ
อ่าเดี๋ยวอยู่นี่บอกว่าตอนนั้นเขาไปก็เขากำลังสร้างมันจะมีกกไม้กกยังใหญ่ๆทางแดงมันเป็นจะเป็นทางแดงเลย เนี่ยเราจะไปที่
ไกลอยู่นะ
เออ
หืม
เออไกลตึก
ไกลจะกิโล
ประมาณหลายกิโลอยู่
ทางแดงนี่งานค้นนี่เนี่ย
พูน น้องทันก็ประมาณสองสามโลนะบ่ เลยนี่เลยไปฮอดกกไม้หัน
ขามาอย่างไปไหม เนี่ย
เออเข้าไปในในเข้าไปในอีกจักประมาณ
ถ้าไปทางนี้มันบ้านอย่างนะ มันสิออกบ้านอย่างบ้านสี่แยกบ่
เออ
เส้นเส้นแดงนี่เนาะ
โอ้มันเป็นบ้านคนไปพูน เด็กนายนาดอยู่หันเลยไปเอามะม่วงเออเขา อยู่หันเลยตะกี้เขาอยู่ร้านนั้นเขาไปเอามะม่วงอ่ะ
บรรยากาศสองข้างทางนะตอนนี้ อยู่บ้านยังอันนี้ อันนี้นี่บ้านยัง
ยังโมเมนบ้าน
เมื่อตึบบ้านเสื่อมเหรออันนี้เขตบ้านเสื่อมเนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม อากาศหนาวนะ
งัวควาย
เที่ยงนาน้อง
โอ้หลายหนาว อย่าหันกล้องไว้เลยแม่มันตาลายทุกคนเบิ่ง แนวแซ่บๆมันเห็นแนวแซ่บๆให้มันเบิดเนาะอีนายนี่แล้ววะ
อืม
เอามาเป็นคุกคุกยาวๆเลยเนาะ
หมด หมดตลอดนะ อืมสองเดือนเขาไปหมด
ทางขวานี่เลี้ยวไปบ้านนายอทางขวานี่
ใช่
ทางซ้ายนี่บ้านนาเมืองอะนะนี่ซ้ายแดงนี่ หนทางแดงนี่
อ่ะ ก็จะเห็นอยู่นี่เลยเห็นปลายได้เฮือนก็เห็นไม้ความงาม เห็นแบบ
กำลังฮิต
ดาดฟ้า เส้นโมเดิร์นนะดาดฟ้า กลางคืนเออบ่มีไผบ่มีไผกล้ามาเส้นนี้ บ่มีไผมาเลย
บ่เป็นตาย้านกลางคืนก็ได้มันแปลนเบิดแล้วนะ
มันอันนั้นมันมืด เจอกันอยู่หน้าบ้านบ่
เจ้าหน้าที่แล้ว
ห้า
ให้มันรอจักสิบนาทีนี่
อืม
อันนี้ขายยังอันนี้ ขายหมัก หมักโม่ก็มีแต่ยาเห็นเนาะโอ้ อยากกิน งานหลังนี้ก็สร้างใหม่
บ้านทาก่อนเนี่ยออกไกลโมโมแต่ เอาเห็น
ก็บ่องเข้าไปอะบ่องเข้าผ่านอะไรประมาณนั้นนะดงเงินมันเลยนะ
อืม แคตตาล็อกมักโมเต็มอันเนี้ย
หน้าเมืองบ่เลี้ยวซ้ายนี่มันหน้าเมืองเนาะ
อืม
หน้าเมืองใหญ่อะหน้าเลี้ยวซ้ายลงนี่ อบตอากาศทางซ้ายเนาะ
เข้าไป อืมเข้าไปนี่
หมายสิบ่มาได้เฮ็ดงานอบตซะบ่เหรอ
ว่าว่าที่ราชการไหมเขาว่า อาทิตย์เทศกาลไหม เสื้อกันไง เสื้อกันใหญ่จนมา มีแต่เสื้อใหญ่ๆจะขับประกาศตอนไหนเออเนาะเบอร์กกคุณความงาม
นี่ บรรยากาศทางนี่ครับกงใหม่สองข้างทาง
สลีก็ล่าอยู่มาด้วยสลี
เขาเจ้าขายน้องสลี
บอกำลังปลูกเลย
มักตอนเข้าไปวัดนะนะวัดนะนะ
หืม
สองขางมันเขาเจ้าขายของอะนะ
ไปเฉลี่ย
มักซื้อมานะก็
วัดพันหน้าหรือเปล่า
เออวัดพระนาที่เข้าไปนะ มันมีของเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าขายอะนะ
อืม มักแต่งนะแซ่บนะเนาะ
อืม
เขาจะบ่ใส่ยาเขากินมันบ่คันคอเฮา
จะได้ขายอย่างไรผมมี
บ้านพักไทยมันมักปลูกใหม่บ่
จากบ้านยังอันนี้เนาะ เส้นทางใหญ่นี่เขาขับอยู่นี่
ทางนี้ที่กว้างยังบ่มีเงินคน
มีเงินคนเลยเป็นล้านนะทางซ้ายทางขวาเนาะใครจะมีเงินซื้อ
บ่มัน มันไกลในเมืองเฮาก็บ่อยากอยู่เฮาเพื่ออยากไปตลาดไปเซเว่นนะไกลจนว่า เออสลีนี่นะ
ก็บอกไกลซื้อของมาไว้เนาะ
สลีเต็มลายอยู่เจ้าก็บ่ขายว่าอยากกินมา เออเงินความงาม จากใดฮะ
คือว่าไทย
มันบ่ทันมันตัวขับเร็วหันไปหันมา
บ้านโคกต่อไปนี่เพราะว่า
โคกสะอาด บัตรกูเปิลพอ
อืม
ก็บ่ขายนี่เนาะ
ไก่กลางคืนเนาะ
แต่เอาแบบบางทีเราขับมอเตอร์ไซค์นะแต่ขับรถยนต์มาเป็นยัง
ทางไหนเฮือนเราอยู่ทางไหน
จักกินได้นี่แหละพี่โอก็ไปส่งมา บ้านโคกสะอาดนี่นะ
อ๋อนี่บ้านโคกสะอาดเขต
เขียนนะว่า
เขตอำเภอนาหวาแล้วครับนี่ไปฮอดนครพนมบ่นี่นี่ คำนาหวามันอยู่นครพนมเนาะตอนนี้เขาเขตนครพนมบ่นะ
บ้านโคกสะอาด
ห่วยครูเปิ้ลอยู่จังหวัดนครพนมเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าอยู่โซนใกล้อากาศ
ชายแดน
อ่าโซนอยู่ใกล้อากาศโซนใกล้นครพนมเอาใกล้สกลนคร
อันนี้บ้านโคกสะอาด ใครบ่เคยมาก็ถือว่าเชยอะนะ
โอ้ย
ก็บ่เชยหรอก โคกสะอาด อำเภอนาหวาจังหวัดนครพนม
ตะกี้นะมาตลอดกลางคืนค่ำ
โอ้ขึ้นนครพนมหัวที่อยากหลงตลอดเลยโคกสะอาดเนี่ย แบ่งเขตพอดีนะเจ้าหน้าที่แล้ว
เก่า
คือเร็วเหรอวะ
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังสิไปนาหวานะครับ ระยะทางก็อีกประมาณ สิบโลเดี๋ยวมั้งเพราะว่าผ่านมาแล้วประมาณจักสิบโลเนาะฮอนบ่
ยัง
ในโรงเรียนบ้านโคกสะอาดอันนี้ บรรยากาศยามแล้งนะกำลังสิเข้ายามร้อน
เออลืมเบิ่งร้านข้าวปุ้นอยู่หั่นเนาะเขาเปิดอยู่บ่
ญาติจริงแล้วเบิ่งทรง
บ่เขาเจ้าโพสต์ขายอยู่ในเพจ
บ่
อ่า แต่เขาเปิดอยู่บ่ร้านนั้นเนาะแล้วแต่
ถนนหนทางก็ บ่ค่อยมีรถนะครับ เฮาสิแวะ พระธาตุประจำคนเกิดวันพฤหัสอยู่แล้ว
อืมเอาไปกับวันพฤหัส
อืม
เอาไปกับวันพฤหัส
เอาเขาก็ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ไปตลอดแหละ
เขาสิดิ่งไปไร่กาแฟเลยบ่
อืม
อ๋อปลาต้องสิหลายเนาะซ้ำนี่เนาะ สระนะสระปลานะ น้ำมันแห้งช่วงนี้สระปลานะนี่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 แบบนี้
เออนี่
สวนกันไม่หลายคนหรือ
ตึกกระดุงอะนะโอ้ย
สระบาดนี้ จักงูจักปลาแล้ว
ปลาคอแล้วอยากกินเนาะ
นี่เศรษฐกิจพอเพียงซ้ายมือนี่ เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว
บ่ได้เลย
เอาจากเช้านาทีนี่
แอดมัดเลย บ้านอยู่
หรือว่าสิอบตเทศบาลนี้
นี่ เฮ็ดงานเฮ็ดงานนี่นะอาร์ตคัก
อันนี้เทศบาลยังอบตเนี่ย ตำบลบ้านเสียว
อยู่บ้านเซียว
อยู่นี่ก็ได้ว่าแต่มันได้อันนี้
บ้านเซียวเนี่ย
อันนี้บ้านเสียวนะฮะใครอยากเสียวเลยมาบ้านเสียว
เซียวยัง
บ้านเสียวหรือดงเสียวอีเนี่ย
บ้านเซียว เซียวกับเพื่อนกันนั่นละว่า เซียว
บ้านเสียวบ่แม่นบ้านดงเสียวบ่
อืม
บ้านเสียวอันนี้บ้านเสียวครับ อำเภอนาหว้าบ่แม่นบ้านนั่น ทางซ้ายไปบ้านนาน้อยเนาะ บ้านเมียบักกะดำบ่นี่ยังบ่ฮอดเนาะ แม่นอยู่ละ
บ่รู้แม่นบ่รู้
ฮะยังบ่ฮอดเนาะเฮามากินดองหม้องใดหม้องนี้บ่ แถวนี้ละ ฮะ
บ่แม่น แม่นติ
หรือบ้านตาลวะ
บ้านตาลโพน
อันนี้บ้านเสียวอำเภอนาหว้านะครับจังหวัดนครพนมเลยออกมาแล้วครับ
ทำอะไร
มาจนบ่มีฮอดใบกกนี่ กกซำซา กกกามปู กกจามจุลี ชื่อคือกัน ห้องคนละชื่อหักต้นเดียวกัน
เออเออเอคือหนาวใช่ปะ
เอ๊ะอากาศมันหนาวเนาะ มันคือบ่หนาวแบบนี้ตลอดปีแล้วเนาะ จะหน่อยมันก็ร้อนแล้วนะ
เดี๋ยวสงกรานต์เลย นี่อีกเดือนหนึ่งเลยสองเดือนสงกรานต์ ว่าคือวินหัวใช่ปะ
โล่งดีเนาะ
อันนาปัง
ทาง
มันบ่เห็น
ว่าหน้า ปังทางขวานี่เขาเจ้ามีนำเนาะ หน้าปังแล้วก็หน้าปีแล้ว
อันนี้บ้านดอนแดงนะ
อันนี้บ้านดอนแดงอำเภอนาหว้าครับอันนี้ ตลาดบ่แพงกันนะ ตลาดนี่ยัง บ้านดอนแดงอันนี้ เจ้าหน้าที่แล้วเอาจบแล้วที่บาทเนี่ย
อ่ะ
เจ้าหน้าที่แล้ว
สิบสี่
เอาโอเคครับยังบ่ฮอดหน้าหว่านะแต่ว่า เป็นเส้นทางจากอำเภออากาศไปนาหว้านะนะ เก้ากิโล เอาโอเคครับจบคลิปนี้ก็ได้